คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักนักปั่นทุกท่านมาพบกับพี่ไก่พาแตกกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้พี่ไก่มากับเกม Muay Thai Champion แชมป์มวยไทยของค่าย PG นะฮะ ที่จะมาแนะนำวิธีการเล่นและฟีเจอร์ของเกมนี้ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย เรามาดูรูปสัญลักษณ์และราคาการจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะฮะ ตัวแรก Y ของเกมนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์เข็มขัด ซึ่ง Y แทนสัญลักษณ์ทุกตัวยกเว้น scatter และ Y combo นะฮะ ตัว Y เกมนี้ยังมีราคาที่แพงที่สุดอีกด้วย ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ scatter นะฮะ นักสู้มุมแดงมุมน้ำเงิน และสัญลักษณ์อื่นๆ ราคาก็ตามนี้เลย ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้กัน ฟีเจอร์นักสู้ เมื่อเพื่อนๆหมุนได้สัญลักษณ์นักสู้แดงหรือน้ำเงิน ตั้งแต่ 1 ตัวหรือมากกว่านั้นในเกมหลัก นักสู้ของเราก็จะแจก Y ให้เพื่อนๆแบบสุ่มเหมือนในตัวอย่างคลิปของพี่ไก่เลยนะฮะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเอง เรามาดูฟีเจอร์การหมุนฟรีของเกมนี้กัน เมื่อเพื่อนๆหมุนได้สัญลักษณ์ scatter ตั้งแต่ 3 4 หรือ 5 ตัว เพื่อนๆก็จะได้เข้าไปหมุนฟรีตั้งแต่ 8 12 หรือ 15 รอบตามลำดับเลยนะฮะ และความพิเศษของฟีเจอร์หมุนฟรีนี้คือ เมื่อเพื่อนๆหมุนได้นักสู้สีแดงหรือน้ำเงิน Y ที่จะได้รับจากการแจกจะเป็น Y แบบ combo ซึ่งจะอยู่ในเพลาขณะที่หมุนไปจนกว่าจะจบฟรีเกมกันเลย ยิ่งเพื่อนๆหมุนได้สัญลักษณ์นักสู้มาก Y combo ของเพื่อนๆก็จะมีมากด้วยเช่นกัน โอกาสที่เพื่อนๆจะแตกในฟีเจอร์หมุนฟรีนี้ พี่ไก่ว่าต้องมีอย่างแน่นอน และลายชนะรางวัลของเกมนี้ก็ตามนี้เลยนะฮะ โดยการชนะรางวัลจะนับสัญลักษณ์ที่ติดต่อกันจากเพลาซ้ายสุดไปทางขวานะฮะ ตามพี่ไก่ไปดูตัวเกมกันต่อเลย สำหรับตัวเกมเกมนี้ออกแบบมาเหมือนว่าเพื่อนๆกำลังดูมวยคาดเชือกและนักสู้ของเรากำลังรอที่จะมอบรางวัลชนะให้เพื่อนๆอยู่นะฮะ มาดูกันที่ราคาการเดิมพันกันต่อเลย เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ 2 บาท สูงสุดที่ 2,000 นะฮะ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่ พี่ไก่เดิมพันอยู่ที่ 2 บาทนะฮะ ในส่วนลักษณะตัวเกมนี้จะมีแถว 3 แถวกับเพลา 5 เพลา ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลกันแบบง่ายๆ วายเกมนี้ก็ลงมาบ่อยมาก ที่สำคัญเมื่อเพื่อนๆหมุนได้นักสู้สีแดงหรือน้ำเงิน ก็จะสุ่มวายลงมาเพิ่มอีก ซึ่งเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆชนะรางวัลกันแบบต่อเนื่องกันรัวๆกันเลย ต่อไปเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรีกันต่อเลย เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter ตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป ก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์หมุนฟรีนะฮะ รอบนี้พี่ไก่ได้หมุนฟรี 8 รอบนะฮะ เมื่อทำการหมุนในฟีเจอร์หมุนฟรี หากเพื่อนๆหมุนได้นักสู้สีแดงหรือน้ำเงิน ก็จะได้รับ Y แบบ combo ที่จะอยู่ในเพลาของเพื่อนๆไปจนกว่าจะจบหมุนฟรีกันเลย สังเกตว่าพี่ไก่จะชนะรางวัลได้ง่ายๆ แบบต่อเนื่องรัวๆเลย ในฟีเจอร์หมุนฟรี พี่ไก่ว่าเพื่อนๆต้องมีแตกกันไม่มากก็น้อยแล้วล่ะฮะ และนี่คือทั้งหมดของเกม Muay Thai Champion แชมป์มวยไทยของค่าย PG เกมที่สัญลักษณ์ Y ลงมาบ่อย และสัญลักษณ์นักมวยที่คอยแจก Y ให้เพื่อนๆชนะกันแบบต่อเนื่องอีกด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ ก็สามารถแอดไลน์ของพี่ไก่มาได้ที่ @allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ @allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริงที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ